สวัสดีครับ พบกับการฝึกฝนทำข้อสอบ GSP ม.ปลาย ให้นักเรียนสร้างเงื่อนไขการแสดงผล ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ระหว่างข้อความ 1. ถ้าปรากฏข้อความภูสิงห์ ให้แสดงวงกลมสีแดง 2. ถ้าปรากฏข้อความภูทอก ให้แสดงวงกลมสีเขียว 3. ถ้าปรากฏข้อความภูวัว ให้แสดงวงกลมสีเหลือง 4. ถ้าปรากฏข้อความภูลังกา ให้แสดงวงกลมสีชมพู โดยข้อความทั้ง4ให้สร้างปุ่มสุ่มข้อความจากข้อความทั้ง4ข้อความนี้เท่านั้น แล้วแสดงผลตามเงื่อนไข เริ่มวางแผนการสร้างครับ เราจะวางแผนสร้างวงกลมนะครับ จากระยะทาง สิ่งที่เราจะสร้าง คือระยะทางตรงนี้นะครับ เพื่อทำให้เป็นวงกลมให้ได้ครับ ในที่นี้ครูขอสร้างเป็นระยะทาง 3 เซน พิจารณาคำถามนะครับ เขาบอกว่าให้สร้างปุ่มสุ่มข้อความจากข้อความทั้ง4 แสดงว่าเราต้องมีพารามิเตอร์นะครับ เข้าเมนูตัวเลข พารามิเตอร์ใหม่ ตรงนี้ขอเปลี่ยนเป็น A ขอใช้ชื่อ A หน่วยไม่มี คลิกตกลง เป็นปุ่มสุ่มข้อความ แสดงว่าต้องสร้างปุ่มควบคุมนะครับ คลิกที่พารามิเตอร์ เข้าเมนูแก้ไข ปุ่มแสดงการทำงาน ไปที่การเคลื่อนไหว คลิกโอเค ตัวนี้นะครับ ได้มาแล้ว คลิกขวา สมบัติ เปลี่ยนชื่อป้าย พิมพ์ว่าสุ่มข้อความ ลองคลิกดูนะครับ ก็จะไปเรื่อยๆ เป็นจำนวนจริง ต่อไปครับต่อไปรู้สึกว่าพารามิเตอร์ของเราแสดงผลเยอะมาก แต่สิ่งที่เราจะเอาค่าของพารามิเตอร์ไปใช้มันเยอะ เพราะนั้นเราจะบีบให้เขาเหลือเพียงจำนวนเต็มเท่านั้น ทำอย่างไรเข้าเมนูตัวเลข เครื่องคำนวณ ไปใช้ฟังก์ชันนะครับ ที่ทำให้การแสดงค่าจำนวนของพารามิเตอร์ตัวนี้เป็นจำนวนเต็ม ใช้ตัวนี้นะครับ trunc แล้วคลิกที่พารามิเตอร์ ตกลง เวลาเราสุ่มเขาก็จะแสดงเป็นจำนวนเต็ม เราจะเอาตัวนี้ไปใช้ในการป้อนสูตรนะครับ เพื่อทำให้เกิดระยะทางที่เราต้องการให้ได้ ลำดับต่อไปเราจะเขียนเงื่อนไข เข้าเมนูตัวเลข เครื่องคำนวณ พิมพ์ 3 เซนติเมตร เราต้องการให้เกิด 3 เซนติเมตร หารด้วย 1 ลบ ฟังก์ชัน absolute ฟังก์ชัน sgn ตรงนี้นะครับ signum เข้าฟังก์ชันอีกทีหนึ่งครับ ไปที่ตัวนี้ ครับ ที่ตัวนี้ ขออภัยนะครับ มาเอาตรงนี้เลยแล้วกัน เอาตรงนี้ไหมตรงนี้นะครับ คลิกที่ตรงนี้เลย เดี๋ยวครูจะอธิบายหลังจาก กรอกเงื่อนไขเสร็จสิ้นนะครับ แล้วมาตรวจสอบกับครูดูว่า เวลาสุ่มข้อความนั้น มันจะยังได้ผลลัพธ์ 3 เซนติเมตรหรือไม่ ออกมาตรงนี้ สูตรยังไม่ถูกนะครับ ต้องเอาส่วนเป็น 1 ลบ กับเจ้าพวกนี้ทั้งก้อนเลย ดับเบิลคลิกครับ ใส่วงเล็บ ตกลง ตอนนี้พารามิเตอร์ของเราอยู่ที่ 10 นะครับ นี่ยังไม่ต้องสนใจนะครับ มาสนใจตัวนี้นะครับ trunc 10 ตัวนี้ คือเป็นจำนวนจริง เป็นจำนวนเต็มนะครับ 10 ส่วน signum signum คืออะไร signum คือ การแสดงผลของจำนวน จริงใดๆนะครับ ถ้า a ของเรามากกว่า 0 จะมีค่าเท่ากับ 1 เสมอ ตอนนี้ a ของเรามีค่ามากกว่า 0 ใส่ซิกนัมเข้าไปก็จะมีค่าเท่ากับ 1 ค่าสมบูรณ์ของ 1 ก็เท่ากับ 1 1 ลบ 1 ก็เท่ากับ 0 นะครับ ซึ่งตามข้อตกลงทางคณิตศาสตร์นั้น เศษส่วน 0 เราไม่นิยาม เมื่อไม่นิยาม หาค่าไม่ได้นะครับ ก็จะไม่ปรากฏ ระยะทาง นะครับ ตัวนี้ไม่ปรากฏ มันจึงไม่สามารถสร้างได้ ครูขอลองเป็นตัวอื่น ถ้า a เท่ากับ 1 บ้าง 1 นะครับ ก็โดนลบ ก็สร้างไม่ได้ อีกเหมือนเดิมนะครับ 2 ก็บังคับให้เป็น 1 1 ลบ 1 ก็ไม่ได้ นะครับ ไม่ได้สักตัวทำให้เกิด3ไม่ได้ ทำยังไงให้เกิด3ได้นะครับ พิจารณาเลยครับ ทั้งก้อนนี้ต้องมีค่าเท่ากับ0 0 1ลบ0เท่ากับ1 3หารด้วย1เท่ากับ3ทำอย่างไรก้อนนี้ทั้งก้อนจะมีค่าเท่ากับ0เข้าเมนูตัวเลขครับ เราจะใช้ฟังก์ชันเข้ามาช่วยนะครับ ฟังก์ชันใหม่ แล้วพิมพ์นะครับพิมพ์ตามเงื่อนไขเดิม3เซนติเมตร พิมพ์สูตรเหมือนเดิมนะครับ หารด้วย1ลบ ทีนี้ครับค่าสมบูรณ์ก็คือ absolute function abs ตรงนี้นะครับ absolute signum ตามด้วย signum ตามด้วยค่าที่เป็นจำนวนเต็มมาคลิกที่ป้ายนี้นะครับ เต็ม เสร็จแล้วลบด้วย ตัวแปร x ข้างบนนี้ใส่วงเล็บหน้าเลขหนึ่ง ปิดวงเล็บ เรา จะได้ฟังก์ชัน fx คลิกตกลง เข้าเมนูตัวเลข เครื่องคำนวณ คลิกที่ป้าย ฟังก์ชันที่เราสร้างขึ้น แล้วใส่เลขหนึ่งครับ เมื่อ f x โดยที่ x เท่ากับ1จะไม่ปรากฏ ระยะทาง คลิกตกลง เหมือนเดิมครับตัวเลข เครื่องคำนวณ ที่2ตกลงเราจะทำ4อันนะครับ ตัวนี้ถ้า a ของเรามีค่าเท่ากับ2 x ของเรามีค่าเท่ากับ2 2ลบ2เป็น0นะครับ ค่าสมบูรณ์ ของ0เท่ากับ0 1ลบ0เท่ากับ1 3หารด้วย1เท่ากับ3ตัวนี้จะสร้างได้ ต่อไปครับ เหมือนเดิม โอเค ได้แล้วนะครับลองที่ A ให้ พารามิเตอร์ของเราเป็น1นะครับ ก็จะเกิดผลลัพธ์เท่ากับ3ถ้าให้พารามิเตอร์ของเรา เท่ากับ2ก็จะเกิด ระยะทาง3เราก็จะสร้างได้ โอเคตอนนี้เราได้ชุดคำสั่งเรียบร้อยแล้วต่อไปนะครับเราจะมาสร้าง ให้เกิดการแสดง ผลตามเงื่อนไขเหล่านี้ นะครับเป็นรูปวงกลมแล้วมีสีด้วยครับ เข้าเมนูจุดครับ สร้างจุดอิสระใดๆ ขอวางไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราทำเรียงไปเลยนะครับ ครูขอใช้หมายเลข1เป็นภูสิงห์ ไปเริ่มพารามิเตอร์ที่1ครับจะเกิดผลลัพธ์3เซนติเมตรขึ้นมาตรงนี้ คลิกที่จุด คลิกที่การแปลง เลื่อนขนาน ตัวนี้ครับมาคลิกที่ป้าย F1 นะก็จะเกิดระยะทางของ F1 คลิก เลื่อนขนาด นี่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะแสดงข้อความรวมกับจุด เลือกป้าย A พิมพ์ข้อความที่เราต้องการ ในโจทย์ของเราคือ ภูสิงห์ ภูสิงห์นี่อยู่จังหวัดบึงกาฬ เอาภูสิงห์กับจุด มารวมกัน คลิกที่ภูสิงห์ คลิกที่จุด เข้าเมนูแก้ไข แล้วกด ชิปนะครับ อย่าลืมนะครับกดชิป ที่แป้นพิมพ์ค้างไว้ จะเกิดข้อความ ตัวนี้ขึ้นมา ถ้าไม่กดไม่ขึ้นนะครับ จะขึ้นรวมข้อความกับจุด รวมแล้วสิตัวนี้เราไม่ต้องการเราก็ซ่อน คลิกที่จุด ของภูสิงห์คลิกที่จุดอิสระ สร้าง วงกลม เขาบอกให้สร้างวงกลม สีแดงนะครับเราก็เป็นสีแดงเข้าเมนูการสร้างบริเวณภายใน แสดงผลเป็นสี แดง เดี๋ยวเรามาสุ่มดูถ้าไม่ใช่หนึ่งถ้าไม่ใช่หนึ่งก็จะไม่ปรากฏนะครับ ลองสุ่มดู เห็นไหมครับถ้าเป็น2ภูสิงห์ก็จะหายไป ถ้าเป็น1ภูสิงห์ก็จะกลับมา ได้แล้วเราก็ซ่อนนะครับ ซ่อนซะเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับตัวแรก คือเจ้าภูสิงห์ ต่อไปเราจะเอาพารามิเตอร์2 พารามิเตอร์ 2 ฟังก์ชันที่ x เท่ากับ 2 เกิดระยะทาง 3 เซน ทำเหมือนเดิมเลยครับ คลิกที่จุดอิสระการแปลง เลื่อนขนาด มาคลิกที่ตรงนี้นะครับ อย่าลืมนะครับคลิกที่ตรงนี้ สังเกตตัวนี้ครับ นี่เป็นระยะทางของ F2 เราจะทำแบบใจเย็นๆไปนะครับ เพราะถ้าผิดพลาดนะครับ เราจะแก้ไขยากนะครับ แล้วก็เสียเวลาในการ ทำได้ภูทอกคลิกที่ภูทอกคลิกที่จุด เมนูแก้ไข กดชิปที่แป้นค้างไว้ เข้าเมนูรวมข้อความกับจุด 1 2 สร้าง วงกลม ภูทอก ต่อไปครับต่อไปก็เอา 3 ก็จะเกิดผลลัพธ์ที่ F3 ตัวนี้นะครับ ภูวัว เขาให้สร้างเป็นวงกลมสีเหลือง เหลืออันสุดท้ายแล้วนะครับอันสุดท้ายใกล้เสร็จแล้ว เป็นสี ขั้นตอนเหล่านี้สบายเลยครับ แต่เราจะยากตรงที่เราต้องมาเขียน เงื่อนไขนี่แหละนะครับ ต้องพิจารณาให้รอบคอบ พิจารณาเลยนะครับทีนี้เราทำเสร็จสิ้นทั้งหมดหรือยัง ปุ่มสุ่มข้อความ ทั้ง4ข้อความจะสุ่ม นะครับถ้าเกิด5เกิด6เกิด7เกิด8ไม่มีอะไรขึ้นมาเลยนะครับ เพราะเรากำหนดเพียง1 2 3 4เพียงเท่านั้น ทำอย่างไร ครับตรงนี้คลิกที่ ปุ่มการแสดงทำงานตรงนี้ครับแล้วคลิกขวา สมบัติ การเคลื่อนไหว ตรงนี้ครับสังเกตตรงนี้ค่าของจำนวนที่เราสุ่มนั้น นะครับจะเป็นลบ100จนถึง100เยอะเกินไป เพราะฉะนั้นเราจะให้มันแสดงในช่วงที่เราต้องการ นะครับขอเป็น ตั้งไปเลยครับเป็น0 0จนถึง4ก็น้อยไปเอาเป็น5นะครับ ถึง5นะครับ คลิก โอเคครับ ปรับพารามิเตอร์ตรงนี้ก่อนเป็น0ดูซิว่าเขาจะสุ่ม จาก0ถึง5หรือไม่ ครับ1 2 3 4 5ไม่มีนะครับเพราะว่า ก่อนจะถึง5เขาจะปัดเป็นจำนวนเต็มเป็น4โอเคครับมาแล้ว ขึ้นภูสิงห์สีแดง ภูทอกภูวัว นี่ซ่อนดูสิ ซ่อนจุดอิสระตรงนี้ดูสิว่า เขาจะเกิดเพียงวงกลมไหม โอเคเลยครับได้แล้ว เสร็จแล้วเราก็จะซ่อน เรื่องของการ คำนวณไว้นะครับ เดี๋ยวครูขอซ่อนก่อน ทำเป็นปุ่มซ่อนไว้ดีกว่านะครับเวลาเราจะแก้ไขจะได้ง่าย นี่คือการซ่อนเงื่อนไขไว้ เรียบร้อยนะครับ ดูสิ โอเคครับ เช็คความถูกต้องทั้งหมด หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับ คณะครูที่เตรียมเด็กเข้าแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรม ครับผลงานการสร้างสรรค์ โดยใช้โปรแกรม GSP ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ